นี่ของพี่หมื่นนะ โอ้ เต็มถ้วยเลย กินกับถั่วนะคะ กินข้าวเที่ยงเสร็จนะคะ เข้าสวนต่อ นี่ดูดิ ปลูกมาเป็นสิบสิบปี ปีที่แล้วมา หนอนกินใบตายหมดเลย หนอนเหมือนหนอนอะไรไม่รู้ เหมือนเขากินหนอนผีเสื้อน่ะเพื่อนๆ ยายเคยถ่ายให้ดู ปีเดียวไปหมดเลย มันกินใบ แฟนยายก็เลยทำตรงนี้นะ เอาไปเผาไฟเลย เอาไปเผาไฟผิง เห็นไหม มันตาย ตอนแรกนึกว่ามันจะขึ้นมา มันไม่ขึ้นมา นึกว่ามันจะขึ้น นี่สตรอเบอรี่ป่า ดูรากบัวยายจะเอามาทำเหมือนคนอื่น เอ๊ะ เขาทำยังไงมา เดี๋ยวลองดู ที่เอามาทำเป็นอะไรนะ กินนะ เขาเอาหัวมันแล้วก็ไปใส่ในอะไรเนาะ เดี๋ยวต้องไปถามอภัสราก่อน เขาเอามาให้ยายกิน อร่อยอร่อย เออ เขาทำยังไงไม่รู้ เอาหัวมันไปใส่ในโอ่ง นี่ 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 เห็นแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ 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 ใช่ไหม เออ ใช่ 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 นี่ แบบนี้แหละ นี่ เนาะ แล้วเขาก็ไปใส่แล้วก็ปิดไว้ ได้แล้วแหละนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยายมาเอา ดูนี่ ดูนี่ เบ้อเร่อเลยนี่ เดี๋ยวจะตัดเอานี่ อู้ มันไม่มีดิน <laughs> มันลอยมาข้างบน เข้ามา ได้นะ
Seerose.
Ja.
Ja, lass es, dass sie wieder wächst.
ไว้ใครนะแอเด้อ
Ich hoffe, dass sie wächst.
มา ถอนหญ้าออกเหมือนเดิม ยังไม่เสร็จเลย เหลืออีกตั้งเยอะนู่น <sighs> นู่นพี่หมื่น <laughs> เหนื่อย มานอน <laughs> พักผ่อน เออ ยายก็เหนื่อยๆ ก็นู่น ไปนั่งกินอะไรนะ แอปเปิลดอง <laughs> เออ ทำให้มีความสุขเนาะ ไม่ได้อะไรมากมาย ทำไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ เหนื่อยก็พัก งานของเราเองไม่ได้เป็นลูกจ้างใครเนาะ ไป ยายก็ถอนก่อนเด้อ อ้าย นี่ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วเพื่อนๆ เลยครึ่งมานิดนึงนะ นี่ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จริงๆ ไม่ได้ปลูกหรอก ตรงที่ปลูกมันฝรั่ง หนูมันขึ้นมา ไม่รู้ก่อน จะเอาไว้หรือว่าจะขุดทิ้ง ดูก่อน เอาไว้งี้แหละ เดี๋ยวถ้าเกิดมันได้กินก่อนก็เก็บกินไป แล้วก็ถอนทิ้ง ปลูกผักปลูกอะไรไป จริงๆ ร่องมันอยู่แค่ตรงนี้นี่ นู่นเลยไปโน่นอีกสองร่องเนาะ ด้านโน้นอีกปลูกใหม่เนาะ ไป เอาไก่เข้าบ้าน เย็นละ วันนี้ไข่สามฟองเว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บ เมื่อวานสอง เมื่อวานซืนสอง วันนี้สาม เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บ 5 โมงกว่าแล้วเพื่อนๆ ไม่รู้จะกินอะไร แฟนยายเอาเนื้อวัวออกมา เมื่อตอนกลางวันยายกินกับแจ่วบอง <laughs> ง่ายๆ รีบกิน รีบมาทำงาน วันนี้ทำอะไร เมื่อตอนกลางวันแฟนยายเขาทำกินเองนะ เนื้อวัวสเต็ก เดี๋ยวทำอะไรกินดีเนาะ จะกินเนื้อ ทำอะไรกินอ่ะ ยายอยากกินราดหน้า ทำอะไรกินดี ราดหน้าแต่ไม่มีเนื้อออกมา กินแจ่วบองอีกนั่นแหละเพื่อนๆ นี่ เก็บเอาผักไปต้มกินนี่ รีบกินซะ ก่อนที่จะถอนออก มีคนบอกว่าไม่ถอนไปปลูกไว้ที่อื่น โอ้ยเพื่อนๆ กินไปกินให้เบื่อเบื่อ กินเบื่อแล้วเราก็ไม่อยาก เราก็ไปกินผักอื่นต่อเนาะ ปลูกที่อื่นก็เห็นไหม หญ้าเต็มในสวนผักยายก็เดี๋ยวก็จะไถแล้ว กินให้เบื่อเราก็ไม่อยากแล้ว ก็ไปกินผักอื่นต่อ อันนี้ยายจะไปต้ม ต้มกินกับแจ่วบองนะ กินสดเบื่อแล้ว ดูดิ โอ้ย สดสด จะขุดเอานี่หน่อย โอ้ โอ้ เสียดายเด้ ไม่เอาหรอก สับทิ้ง เสียดายเด้ มีเยอะ มีเยอะ <laughs> มีเยอะ ซื้อเขาก็แพงได้นี่ ขุดผักคิดถึงไอ้นั่นเด้ อยากกินไอ้นั่นเด้ ไอ้ขนมจีนน้ำยา นี่ กินกับขนมจีนน้ำยา ผักสดๆ กินสดๆ อร่อยอร่อย 5 โมงกว่าแล้วเพื่อนๆ ได้แล้วจ้า ผักมื้อนี้ <laughs> จมกระนุย <laughs> ผักมื้อนี้นะคะ ไป แค่นี้แหละ เข้าบ้านแล้ว บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ แบกผักกลับบ้าน เข้าสวนวันนี้แบกผักกลับบ้าน <laughs> มาดูเพื่อนๆ เมื่อตอนกลางวันไม่ได้ทำกับข้าว พี่เมินเขาทำกินเอง <laughs> เดี๋ยวมาล้างครัวก่อนเด้อ เอาจานเข้าเครื่อง ล้างถ้วยล้างจานก่อน ผมนะจะกินกับแจ่วบองนะคะ นี่ก็จะทอด ทำสเต็กเนื้อให้พี่เมิน กินกับถั่วด้วย ผัดถั่ว ถั่วที่เราแช่แข็งไว้นั่นแหละ อันนี้ก็สเต็ก ส่วนอันนี้ยายจะทอดของยาย อันนี้ของพี่หมื่นนะคะ นี่ของพี่หมื่นนะ โอ้ เต็มถ้วยเลย กินกับถั่วนะคะ น้ำเชอรี่ ไม่ได้กินข้าวพร้อมกันก็เพราะอย่างนี้แหละ แฟนยายเขาจะกินร้อนๆเลยอย่างเงี้ย เออ มารอเรามันก็เย็น กินมันไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่เนื้อเหมือนกัน แต่ยายจะทอดในน้ำมันนะ ทอดเหมือนเนื้อทอดแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจะใส่น้ำมันลงไปก็ทอด แล้วก็กินกับน้ำพริกนี่เนาะ ก็เลยช้า ทำให้เขากินร้อนๆ เราก็มากินทีหลัง นี่น้ำเชอรี่ก็จะประมาณนี้นะ เอาแช่ไว้ในตู้เย็น ตู้แช่แข็งเอามา มันก็จะละเนี่ย พอเรากินหมดเราก็จะมาบีบอย่างนี้นะ บีบไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็ผสมน้ำ ก็เป็นน้ำเชอรี่สดๆ ถ้าเรากินล้วนๆไปมันจะเข้มข้นเกิน เราก็ผสมน้ำเอา แล้วแต่เราจะผสมน้อยผสมเยอะก็เรื่องของเราเนาะ ถ้าเราไม่ผสมมันก็จะหวานไป อันนี้มันเป็นเชอรี่เปรี้ยวนะ หวานอมเปรี้ยว ไปกินกัน นี่ เนื้อทอด ข้าวร้อนๆ ผักไปแล้วนะคะ เอาไปให้พี่เมินกินก่อนแล้วผัก ไป ยายขอกินข้าวก่อนเด้อ แค่นี้แหละ กับข้าวเรา พรุ่งนี้ยังไม่รู้อะไร เดี๋ยวลงห้องใต้ดินไปหาก่อน